ดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม Skibidi Toilet Tower Defense เกมอะไรไม่รู้ที่รู้เพิ่งเปิดใหม่เมื่อ สี่ นาทีที่แล้ว อันนี้เป็นเกมที่เคยออกเป็นแบบน่าจะเป็น demo มาก่อน มาลองกัน New Game อืม Public Party ใช่ มาให้หมดเลย ใครก็ได้ช่วยที ผมไม่อยากเล่นคนเดียว มันดูผ่านยาก มากันหน่อยขอร้อง อีกแค่คนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้น นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ อิสมาเตนะจิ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 อะไร เดี๋ยวเดฟฮะ อะไรอะเดี๋ยวเดฟเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้สิ รอผู้เล่นแป๊บคุณพร้อมไหมผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเดฟคืออะไร เอลฟาเดฟ ไม่ใช่เอลฟาดีวีกริมเมเชคอร่อยทั้งทั้งวันตรงไหน โทษทีเมื่อกี้โทษที มาเกมสตาร์ทละ เกมภาพสวยมากอะอัพไปสองร้อยฮะ ผมจะวางอีกตัวตรงนี้ ฮะ Infinity Money เอ่อขอโทษสำหรับเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยจริง Infinity คืออะไรนะเขาเสก Infinity Money ได้ด้วยเหรอ ไม่น่ามีนะดูสภาพแล้วโอ้เอโอเคผมจะวางอีกตัวตรงนี้เพื่อความ balance แล้วผมจะทำการอัพตัวนี้หนึ่งตัวหนึ่งทีพอ อัพไปเรียบร้อยครับแค่นี้ก็โอเคแล้วตอนนี้เราจะมาอัพตัวนี้ต่อนะตัวนี้โอ้โหร่างติดเกาะละบอกเลยร่างต่อไปโหดแน่นอน อันนี้ก็ติดก่อนนะฮะ แต่นี้เป็นแบบแทงนิดเดียว อันนี้แทงสองมือ จุ๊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 เลย auto max unit นี่คืออะไรวะ ว่าอย่าเลยดีกว่า auto max unit อะปิดไว้เถอะ อะไรยังไม่รู้ เตรียมตัวอัพอีกขั้นหนึ่งครับ โอ้พวก toilet ก็กระจอกเกินนะฮะ auto skip เลยก็ได้นะเพื่อน อันนี้ chapter แรกนะครับ เขามีให้จัดการ G-Man ด้วยนะคะ Achievement เกมนี้ผมเห็นมานานแล้ว แต่เพิ่งอยาก แต่เพิ่งมาสนใจตอนนี้ ตอนนี้ก็สนใจตอน สนใจช้าเกินไป เกมมันอัปเดตเลย อัปเดตแบบ อัปเดตปล่อยเกมมาเลยแบบ ปล่อยเกมจริงจังอะ เขาว่าไม่อะไรครับอย่างน้อย Data ทั้งหมดของทุกคนที่เล่นเวอร์ชัน beta มาอะไรพวกนี้ก็ต้องหายหมดนะครับ แต่ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนด้วย <coughs> ด้วยนะครับผม ขอโทษจริงๆจากใจนะฮะ โอเคนะฮะ ตัวนี้เป็นใส่เกราะทหารนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นจิ้มจิ้มรัวๆนะ จิ้มจิ้มรัวๆนี่ โอ้ย วินาทีประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะประมาณ ศูนย์จุดห้า ไหมอะ Cameraman ธรรมดาเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด โอ้ คำเตือน อ๋อ มีโถส้วมแบบบินมาด้วย โอ้โห หน้าตัวนี้หน้าหล่อมาก แต่จะแพ้แล้วเนี่ย ทำไงอ่ะ โถส้วมบินอย่างนี้แล้วทำไงอ่ะ บอลลูน บอลลูน บอล บอล บอลลูนอย่างนั้นแหละ เรียบร้อยครับ อัพตัน อัพตันแล้วหนึ่ง แสดงว่าถ้าเกิดอยากจะให้ไอตัวพวกลูกโป่งตายนี่ต้องอัพตันอะดิ แม็กแคม for คิว toilet อุ้ย อาโมเอ็ดเหรอ อาโมเอ็ดอยู่นี่อยู่ไหนอะ โอ้ damage โคตรเยอะ โคตรตึงอะครับ แบบเดียวก็อัพตันละ อัพไปเลยชิวๆครับผม ขั้นที่ขั้นที่สามอะชิวมาก แต่ไอเลือดบอสเนี่ย ชิวไหมไม่รู้ มันเป็นตัวตีบินแต่เขาไม่ไม่ auto ดิ เราแพ้เลยอ่ะ ได้มาหมื่น ใช้ไปหมื่นสองพันห้าร้อยมั้งน่าจะใช่นะ ใช้เงินไปหมื่นสองพันห้าร้อยกว่าบาทนั่นเองนะนะครับผม ก็แน่นอนนะครับ เราได้มาหกเครดิตนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากๆเลยนะครับผม ไม่รู้อะไรทำไมมันถึงน้อยขนาดนี้นะ อยากรู้จริงๆเลย Non mode endless airless แล้วก็ chillless เอ่อ tower mode นี่ เอ้ยไม่ tower นี่มีลาดนะลาดแปดร้อย C สองพัน C สองพันห้า C สามพันห้า C และสี่พัน C เหรอ อุ้ยหมื่นสองพันห้าร้อย C เว้ย แล้วก็ตัว High Tech Camera Man ก็สองหมื่นอันนี้ก็สองหมื่นห้าอันนี้ก็คือแบบขั้นสูงสุดเลยเจ็ดหมื่นห้าโคตรโหด Speaker นี่ก็แบบสามร้อยห้าสิบโอ้ย มีแต่ตัวถูกๆทั้งนั้นเลย Speaker ที วี Person ที วี Man แล้วก็ลา ที วี Man แล้วแล้วแล้วไหน Cinema Man เอออยากรู้จริงเลยว่า Cinema Man อ่ะอ่ะไปแล้วเฉย chapter ที่หนึ่ง The Invasion The The Invasion หรือ The Invasion สักอย่างนึงแล้วแหละ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ เอาละมา ผมจะผ่านให้ได้ chapter หนึ่งอ่ะ มันต้องผ่าน ไม่ผ่านก็บ้าแล้ว ถ้าไม่ผ่านจริงนี่แบบ รู้สึกเบลอเลยนะ จะเบลอยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกอะไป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 แก้วแก้วแก้วเช็คแก้วเช็คไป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  get out get out bro ทำไมไม่มีใครกด U กด ready เลยอ่ะ มีแค่สี่คนที่กด ready เอง อ่ะ กดแล้ว มารอบนี้เราจะบริหารนะฮะ โดยที่เราจะวางแค่เพียงตัวเดียวทั้งเกม Money in ก็อยากได้นะ Money Money Infinity อะเพื่อนแต่มันผมวางผิดวางผิดที่ เออเอะโอเควางตรงนี้นะฮะทำไมผมวางโอเคนะฮะ เรามาอัพกัน แล้วก็ส่วนตัวที่ตรงนั้นก็ขายทิ้งครับรออะไรล่ะ ขายไปเลยร้อยห้าสิบบาท ขายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะขาดอีกประมาณสองร้อยบาทนะฮะ ตัวไอไอตัวหัวเหลืองน่าจะต้องมีไอที่จิ้มสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ อ๋อนี่ไงเรามีแล้วเนี่ย อัปเกรดอีกรอบจะเป็นที่จิ้มหนึ่งมือนะอ่ะเอาเน็ตหลุดเฉยเยอะแย่ว่ะเน็ตบ้านแย่โอเค teleport กันมาอีกรอบเออ อืม เอา เอาจู่ๆก็ไปเฉยเลยทำไมเข้ากันมาเร็วจัง พวกนี้นี่คือแบบกดเข้ามาแบบเร็วคูณแสง แบบแสงเฟ้าอะแบบโคตรเร็วอะ มา chapter หนึ่งฮะ เกมนี้มีโค้ดเยอะใช้ได้อยู่นะเวเลรีเดียม เลเดียม แฮปปี้รีลีส เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมีสัญลักษณ์ผู้พัฒนาด้วยนะ เอกสักอย่างเอก น่าสงสัย อะไรเหรอเพื่อน น่าสงสัยอะไร ผมรอเกมนี้เปิดมาทั้งวันเลยแบบ นั่งรอแบบ เอออะไรเกมมันจะเปิดฟะเนี่ย รอเกมนี้มาทั้งวันเลยนะผมผมบอกจริงๆว่ารอมาทั้งวัน รอมาจนงำเงือกมันแบบ น่ะเรียกว่างำเงือกเลย รอจนงำเงือกอะ พูดได้นะ รอจนงำเงือก มาเราจะวางกันตรงนี้เลย คือเปิดมาตัวแรกคือแบบวางชิลมาก วางสบายอะ เป็นตัวแรกที่แบบวางโคตรง่ายแล้ว โอ้ยผมก็ว่าอยู่ทำไมผมไม่ได้เหมือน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 วางแล้ว แต่มันก็ตังหงิดตังหงิดใจว่ามันวางแล้วจริงเหรอวะ Toilet Tower Defense got banned แค่ปิดเฉยๆนะเพื่อน คิดอะไรมากอะ ฉันคิดว่ามัน ฉันคิดว่าคือมันนะ เฮ้ยเข้าผม พอผมเข้าไปในห้องผมก็เจอ เสียงการ์ตูนเน่าๆดราม่า ติดลิขสิทธิ์มั้งอย่างนั้นอ่ะ ไม่เข้าหรอก เข้าบ้าๆแล้ว โอ้ ถามหน่อย ฉันคิดว่าฉันจ่ายเงินไปสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะ มันมันควรจะได้คือเซ่ อืม เอาล่ะทุกคนนะครับ ผมก็คิดว่าเราเนี่ยควรจะอัพต่อแบบรัวๆนะ ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นนะฮะ อืม ฉันซื้อแท่ง cameraman บวกกับสองคูณ Money on it โอ้ย ซื้อแพงจังเลยเนาะเพื่อน เกม เกมดีขนาดนั้นเลยเหรอ เกมนี้ผมว่าเกมนี้ดีกว่านะ แบบ ภาพดูสมจริงกว่า แต่แค่ไม่ใช่ระบบสุ่มแค่นั้นเองมัน ไม่ระบบสุ่มก็ดีกว่า เห็นได้ชัดขนาด Tower Defense Simulator ยังดีกว่าเลยเอาไป อืม โอ้ย เกมมันก็มาปล่อยตอนตีหนึ่งเป๊ะๆเลยนะแบบตีหนึ่งตีเลยอ่ะตีเด็กมาอย่างเงี้ย ฉันเสีย Robux หรือ game pass พวกเขา อ่า give you back game pass ในเกมอื่นๆ โอ้ <coughs> แต่แล้วทำไงกับ Exclusive อะ เอาไปฆ่าเล่นดิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน สองพันสองครับทุกคนรอซื้อเลย ไม่ดิต้องรอต้องเรียกว่ารออัพเลย สองพันสองนะฮะ รออัพเลย ดีนะที่ยังไม่มีตัวละครระดับบอลลูนบนไอ้บาลูนบอลลูนบอลลูนยังไม่มายังไม่มา ถ้ามา wave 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 นี้นี่บรรลัยเลย เดเซอ่าพวกเขาเนี่ยซื้อ game pass บางทีอาจจะให้กลับก็ได้ อ๋อ อ๋อ ไม่มีทางมันอยู่แล้ว ฝึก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  อัพขั้นสุดท้ายขั้น อภิมหาโคตรโหดนะฮะ โคตรโหดโคตรเฟี้ยว โอเคเรียบร้อย อัปเกรดนะครับ อัปเกรด Balloon Toilet นี่คือแบบ stun อะเออเกือเออเกือเกือเออนี่มันอะไรกันนะเนี่ยเออเออ stun เลย ประมาณนั้นนะโอ้โห มันออกมาเยอะขนาดนี้ Toilet อ่า ตัวที่ ผมอุตส่าห์อันนี้มามันจะตีถึงไหมเนี่ย เออมันอาจจะมันต้องตีถึงแล้ว ถ้าตีไม่ถึงผมจะฟาดมันจะตีถึงเอง อีอี get a puncture jetpack นี่มัน แค่นี้คุณก็กลายเป็น puncture jetpack ได้แล้วนะคุณไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อไอ้โอ้หลักหมื่นนั่นน่ะ แต่ก็ถามจริงๆเหอะร้านทีวีแมนทำไมทำไมร้านมีแต่ร้านทีวีแมนไม่มีแฮนซีนีมาแมนอะ ผมสงสัย ใครรู้ อยากจะรู้มานานแล้ว เฮ้ยโคตรเท่ครับ นี่มันไทย นี่มัน Speaker Cinema Man เออไม่ใช่ Speaker very speaker โอ พี เรียกชื่ออะไรเนี่ย ผมวางไม่ได้บางทีมันก็เกินไปนะบางทีถ้าเกิดผมวางไม่ได้ โอเค อัพอีกขั้นนั่นเองนะครับ วางรัวๆเลย ห้านาทีฉันเล่นไป Final Wave พวกเราจะได้ ยี่สิบสอง ซี โอ้โห ได้น้อยมาก มากๆแบบโคตรมากเลยได้น้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันได้ ยี่สิบสอง เหมือนกันน่ะ มันจะมีแค่ chapter หนึ่ง chapter เดียวเหรอ อันนี้ถาม ถาม ถาม ถามจริงนะ What? อะไรเหรอ ไม่รู้อะไรเลยบ้างเลย ไม่รู้อะไรบ้างเลย Actually ฉันผ่าน chapter นี้มาแล้วอะ จริงกับเพื่อนช่วยผ่านอีกรอบได้ไหม รีดีมแฮปปี้ลีลีไม่ชอบผัวแบบตุ้ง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 ไม่เอานะรออัพเลยนะฮะ โอ้โห ร้านรีไซเอนนะ โคตรโตดเลือดตึงโคตรอันตราย ใส่เดียวได้หมด ไม่สนว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ก็แค่อย่าหันมาหาผมไม่งั้นผมจะใส่เดี่ยวผมจะ อุ้ย เลือดหมื่นสามเลยนะคะสำหรับ Holy Toilet แต่ผมว่าตัวที่ปัญหามากที่สุดก็คือบอส Toilet เนี่ย โอ้โห ไอตัวล็อกเก็ตนี่แหละ โอ้โห โคตรเยอะ ทีนี้ผมจะไปจัดการยังไงเนี่ย ไม่ได้ต้องเรียกว่ากองทัพ Cameraman จะจัดการยังไงนะครับ ผมคิดว่ากองทัพ Cameraman เนี่ยก็น่าจะไม่ไหวเช่นเดียวกันนะ น่าจะโดนบ้านแตกก่อนเชื่อเชื่อเชื่อจัดการมันเลย Holy Toilet เนี่ย ฉันไม่ชอบเกียร์หรอก มีตั้งห้าสิบด่านได้มายี่สิบสองซีไม่เอาอะไรกันนะ แบบมัน มันดูแปลกๆไปหน่อย ยี่สิบสองซีได้มาแค่นั้นนี่นะ โอเค โอ้รู้สึกกับหมดสติไปเลย โอเค เวฟสิบห้าผ่านไปแล้ว โอเค โอเค มา โอเค ขายทิ้งแล้วก็วางต่อ วางต่อนะครับ นั่นไง โอเคนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อัปเกรดต่อนะฮะ ทำไมเสียงดังจะตายมีเสียงตามข่าวอะ โอเคนะครับ แล้วก็ วางต่อเลยเลยนะ เอ้ย เรื่อยๆ เอ่อ เรื่อยๆ นะ มี Police Toilet โผล่มาแล้ว วิเดวี่ Toilet ก็โผล่มา โคตรตึง ตึงเปรี้ย สีฟ้าหมดทุกอันนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเกรงกลัว สีฟ้าหมดแล้วนะ จะเกรงกลัวทำไมล่ะ สีฟ้าหมดขนาดนั้นนะ แล้วก็อัพ โอเคมา อืมวางตรงนี้ ไม่ต้องวางนี้ แล้วก็อันนี้ซื้อ รัวๆนะ ก็วางอีกตัวก็จะเป็นตรงนี้ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป๊ะๆเลย แต่ว่ามันยังไม่ใช่ดิ อืม อ่า นี่ โอเค มา แล้วก็อัพไปเรียบร้อยครับ ตันแล้วหนึ่ง แล้วก็จะอัพให้ตันอีกหนึ่งตัวนะ ต้อง ไอ ซี และสปีกเกอร์แมน น่าจะโหดกว่าลาสปีกเกอร์แมน บะบางครั้งนะ ฉันคิดว่ามีเลือดเยอะกว่า ฉันไม่รู้ อืม แล้วก็อัปเดตเรียบร้อย เซิร์ฟเวอร์ครับ เซิร์ฟเวอร์เต็มแล้ว เซิร์ฟเต็มแล้วนะ โอ้ย ป๊าป๊าเมื่อกี้ไปไม่ได้มีมลพิษทางเสียงอยู่ครับ โอเคครับผม ตอนนี้น่าจะวางครบหมดแล้วนะครับ เอช พี ลดไป ไหลไปเป็นน้ำเลย บอสตัวนี้ยังไม่ตายอีกเหรอ ถึกทนเกิน ไหนบอส Game over เฮ้ยคุณผมพวกเราแพ้ได้ไงเนี่ย You have defeated the enemy คุณได้เครดิตไปเลย สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ว้าวโคตรโหดเลยครับ พี่ ไม่เอาจริงน่าจะมี ห้าสิบ wave แหละครับ แต่ว่าเขา เขาต้องทำให้มันเหลือประมาณนี้แหละ กลับบ้านกัน Teleport back to main menu นั่นเองนะครับ โอ้ กลับไปกัน main menu กันเลย let's go bro โอ้ย loading getting you เออ original test เย่ได้ original test แล้ว แสดงว่าเสาร์หน้าน่าจะแบบ น่าจะหายหมด อ่ะเนี่ย chapter สอง ไม่รู้ว่าเขาอาจจะลืมเปลี่ยน เอ่อ ลืมเปลี่ยนอันนั้นก็ได้นะฮะเอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับ เอาไว้เจอกันใน chapter สองนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ปิดตึงๆครับ